ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คด่วน ใครที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัว ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมพร้อม คำทำนายต่อไปนี้เป็นคำทำนายจากโหราศาสตร์โบราณ ใครที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัว เพราะว่าในเดือนนี้ ดาวลัคนาแห่งความโชคดี และดาวราหูได้โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงแห่งทรัพย์สินของท่านโดยตรง นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สิน ภาระค่าใช้จ่ายที่เคยติดค้างมานาน นับแต่นี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัยเสียที แต่นี้ต่อไปจะมีแต่โชคที่จะเข้าหาตัวของท่าน ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 มีโอกาสจะได้รถ จะได้บ้าน จะได้ทรัพย์สินที่มีค่า ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมใจให้ดี กับโชคที่จะเข้ามาหาตัวของท่านนับแต่นี้ต่อไป ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป เงินทองที่เคยไหลออกก็จะเริ่มไหลกลับเข้ามาแบบไม่หยุด ตัวของท่านนั้นอาจได้รับโชคลาภจากเงินก้อน แบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นจากการเสี่ยงโชค การลงทุน หรือแม้แต่ได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จากผู้ใหญ่ที่ให้การอุปถัมภ์ นอกจากนี้ธุรกิจที่ตัวของท่านนั้นเคยติดขัดมานาน ก็เริ่มมีกำไรไหลเข้ามา รวมไปถึงโอกาสในการทำงาน ก็เริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นเท่าตัว หากว่าใครที่มีหนี้สินอยู่ ไม่ต้องกังวลไป เพราะดวงชะตาบอกไว้ว่า ท่านจะสามารถหาเงินมาใช้หนี้ให้ครบถ้วน หรืออาจได้เงินก้อนใหญ่จนสามารถนำเอามาปลดหนี้สินทั้งหมดได้ในปีนี้ และสิ่งที่สำคัญ ใครที่อยากจะให้โชคเข้ามาแบบทันตาเห็น ให้ตัวของท่านนั้นรีบทำตามนี้ด่วนเลยครับ ชาวราศีธนูทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน ถ้าหากว่าใครที่อยากจะให้ดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ให้ตัวของท่านนั้นกดที่ปุ่ม Super Thanks ที่ด้านล่างของคลิป เพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวง เพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวง และเพื่อเป็นการเสริมดวง เพื่อเป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทอง เพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลมาเทมา และที่สำคัญตัวของท่านนั้นอย่าลืม ระลึกขึ้นในใจ ตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า พุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของไหลมาเทมา อายุวัณโณ สุขังพลัง มีตังมีตังร่ำรวยร่ำรวย สาธุสาธุสาธุ ให้ตัวของท่านนั้นท่องให้ขึ้นใจเลยครับ เป็นคาถาดึงดูดเงิน ดึงดูดทอง ให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้าทุกทิศทุกทางสำหรับใครที่ได้ยินหรือได้ฟัง ให้ตัวของท่านนั้น กดแชร์ออกไปและพิมพ์รับคำทำนายดังๆ แล้วสาธุสามครั้ง โอมสาธุสาธุสาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน สำหรับดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงถัดจากนี้ไป มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านนั้นจะได้พบเจอกับการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ รวมไปถึงการเงิน การงานจะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ ที่ถือได้ว่า เป็นตัวบ่งชี้อนาคตของท่านเลยก็ว่าได้ แต่ว่าภาพรวมของชาวราศีธนูนั้นมีเกณฑ์ ที่ตัวของท่านนั้นจะเลือกทางถูก หนทางการทำมาหากิน หนทางการใช้ชีวิตของท่านในช่วงถัดจากนี้ไป ถือว่าจะราบรื่นจะสมบูรณ์แบบที่สุด ชาวราศีธนูนับจากนี้ไป ขอให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัว ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมใจ กับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ในช่วงต่อจากนี้ไป ดวงชะตาของท่านนั้นถือว่า จะมีเรื่องราวที่ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านอย่างแน่นอน เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู จะตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครั้งนี้ และเกณฑ์การเงินกับเกณฑ์การงานของชาวราศีธนู ถือว่ามีดวงการเงินและการงานที่เด่นขึ้นมาเป็นที่สุด แต่ก็จะต้องพบเจอ กับสิ่งที่จะเข้ามารบกวนจิตรบกวนใจ หรือว่าเป็นมารผจญกับท่านได้เช่นกัน ตัวของท่านนั้นจะต้องพบเจอกับคนที่อยู่รอบตัว หรือแม้แต่คนที่มี power มีอำนาจ มีบารมี คอยกีดกัน คอยกลั่นแกล้ง อาจจะทำให้ตัวของท่านนั้นลำบากใจในช่วงนี้ รวมไปถึงหัวหน้าผู้บังคับบัญชา อาจจะทำให้ตัวของท่านนั้นเกิดปัญหา เกิดติดขัดการงานอาจจะไม่ราบรื่น แต่ก็จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ แค่เท่านั้น เพราะว่าหลังจากนี้ไปดวงชะตาของท่านนั้น จะกลับทิศกลับฝั่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวของท่านนั้นได้พบเจอ กับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะกลับได้ให้ตัวของท่านนั้น ได้รับการอำนวยความสะดวก หรือว่าได้รับแรงสนับสนุนจากคนที่ใหญ่กว่า หรือจากคนที่มีบารมีมากกว่า คอยส่งเสริมท่าน คอยสนับสนุนท่าน จนทำให้ตัวของท่านนั้น จนทำให้คนที่คอยขัดขวางนั้นแพ้ภัยตัวเอง หรือต้องหนีหายออกไป มีโอกาสที่เส้นทางการทำมาหากินของท่านนั้น จะราบรื่นขึ้น ชาวราศีธนูนับจากนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นดูเหมือนว่าจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ถือได้ว่าเป็น backup ให้กับตัวของท่านเลยก็ว่าได้ ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ดีกันเลยทีเดียว จะทำให้การงานของท่านนั้นคืบหน้าเป็นอย่างมาก อะไรที่เคยเหนี่ยวรั้ง อะไรที่เคยฉุดรั้งก็จะมาหายลายไป ชาวราศีธนู นับจากนี้เป็นต้นไป ดูเหมือนว่าท่านจะตั้งหลักท่านนั้นจะยืนได้ หลายสิ่งหลายอย่างนั้นจะเข้าที่เข้าทาง ดวงชะตาของชาวราศีธนู นับจากนี้ไปท่านจะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวของท่านนั้นมองเห็นโอกาสที่แตกต่างจากคนอื่น รวมไปถึงตัวของท่านนั้นจะได้รับโอกาสจากคนที่หวังดี ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูในช่วงถัดจากนี้ไปนั่นเองครับ สำหรับดวงทางด้านการงานของชาวราศีธนูในเดือนนี้ การงานจะก้าวหน้าแต่ต้องปรับตัวให้ไว เตรียมตัวกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ให้ได้ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ ตัวของท่านนั้นมีโอกาสที่งานใหม่ๆจะเข้ามา งานที่ตัวของท่านนั้นทำมานาน จะเริ่มออกผล อาจได้รับการโปรโมทหรือได้รับโอกาสให้ดูแลโปรเจกต์ที่สำคัญ มีแนวโน้มว่าผู้ใหญ่จะให้ความไว้วางใจมากขึ้น หากแสดงความสามารถได้เต็มที่ อาจได้รับการขึ้นเงินเดือน หรือว่าได้รับการเลื่อนตำแหน่ง และนี่คือวันที่ดีที่สุด วันที่ 2 วันที่ 4 วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 วันที่ 12 วันที่ 16 วันที่ 18 วันที่ 20 และวันที่ 25 เหมาะกับการประชุมที่สำคัญ หรือว่าขอขึ้นเงินเดือนหรือสมัครงานใหม่ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ งานที่มีความกดดันสูง อาจมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ที่ทำให้ตัวของท่านนั้นต้องปรับตัว และตัวของท่านนั้นต้องระวังเพื่อนร่วมงานที่อาจนำข้อมูลของท่านนั้นไปใช้โดยไม่บอกกล่าว และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับวัดที่เกี่ยวข้องกับพระปางเปิดโลก หรือว่าพระพุทธรูปที่อยู่กลางแจ้ง เพื่อเสริมดวงด้านพลังงาน ข้อที่ 2 ควรพกหินไพไลท์เพื่อเสริมพลังงาน ความมั่นใจและความสำเร็จ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ จะมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาแบบไม่หยุด เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้า โดยเฉพาะทางธุรกิจออนไลน์ มีโอกาสที่ลูกค้าเก่าจะกลับมาใช้บริการใหม่ หรือมีโอกาสทำกำไรจากดีลที่ใหญ่กว่า และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ การลงทุนใหญ่ๆยังต้องใช้ความอดทน ความรอบคอบ อาจมีปัญหาเรื่องเอกสารหรือว่ากฎหมาย ข้อที่ 2 อาจมีคู่แข่งพยายามเข้ามาตัดราคา หรือว่าดึงลูกค้าของท่านไป สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ควรทำบุญเกี่ยวกับแหล่งน้ำ เช่น บริจาคค่าน้ำประปา หรือว่าปล่อยปลา เพื่อเสริมความมั่นคงทางธุรกิจ ข้อที่ 2 ใช้วอลเปเปอร์โทรศัพท์สีเขียวเข้ม จะช่วยดึงดูดโอกาสทางการค้าได้ สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่างานพิเศษ จะมีโอกาสเติบโตสูงขึ้น ข้อที่ 1 จะมีงานเยอะขึ้นโดยเฉพาะจากการแนะนำต่อ ข้อที่ 2 ผลงานของท่านจะได้รับความสนใจมากขึ้น อาจได้ร่วมงานกับแบรนด์หรือว่าองค์กรที่ใหญ่ขึ้น และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ 1. งานเยอะขึ้น อาจไม่มีเวลาพักผ่อน ควรจัดการตารางงานให้ดี ข้อที่ 2 อาจมีลูกค้าบางรายที่ขอแก้งานมากกว่าปกติ และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับคนยากไร้หรือว่าบริจาคให้กับโรงพยาบาล เพื่อเสริมพลังงานแห่งความโชคลาภ ข้อที่ 2 วางต้นไม้มงคล เช่น ต้นวาสนา หรือว่าต้นกวักมรกตไว้ที่หน้าบ้านเพื่อดึงดูดพลังงานทางการงาน และนี่ก็คือวันที่ดีที่สุด วันที่ 2 วันที่ 5 วันที่ 12 วันที่ 17 วันที่ 18 วันที่ 20 และวันที่ 22 เหมาะกับการเสนองานหรือว่าเจรจาต่อรอง สำหรับดวงทางด้านการเงินของชาวราศีธนูในเดือนนี้ หาเงินเก่งขึ้นแต่มีค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง สิ่งที่ตัวของท่านนั้นจะได้รับในเดือนนี้ ช่องทางการเงินเข้ามาดีกว่าเดือนก่อน มีโอกาสได้เงินจากรายได้เสริม หรือว่างานพิเศษที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 2 มีเกณฑ์ได้รับเงินจากโปรเจกต์ที่เคยลงทุนไปแล้ว ข้อที่ 3 มีโอกาสได้เงินเดือนหรือรายได้จากงานหลักเพิ่มขึ้น ข้อที่ 4 มีโอกาสได้เงินจากโปรเจกต์พิเศษหรือว่าธุรกิจเสริม ข้อที่ 5 ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนจากการลงทุนเก่าหรือว่าจากการลงทุนใหม่ และนี่คือวันโชคดีเรื่องการเงิน วันที่ 3 วันที่ 5 วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 วันที่ 13 วันที่ 16 และวันที่ 17 รวมไปถึงวันที่ 22 และวันที่ 28 และนี่คือสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ 1. มีเกณฑ์ต้องใช้เงินไปกับการดูแลสุขภาพ หรือว่าการซ่อมแซมบ้าน หรือว่าซ่อมแซมสิ่งที่จำเป็น ข้อที่ 2 ระวังการถูกหลอกให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่แน่นอน ข้อที่ 3 มีเกณฑ์ต้องช่วยเหลือครอบครัวทางด้านการเงิน ข้อที่ 4 อาจต้องใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านรถหรือว่าอุปกรณ์ที่จำเป็น ข้อที่ 5 มีเกณฑ์เสียเงินไปกับครอบครัวหรือว่าคนรัก ข้อที่ 6 ระวังการถูกโกงหรือว่าเสียเงินจากมิจฉาชีพ และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านการเงินของท่านในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทาน เป็นของกินหรือว่าบริจาคอาหาร ให้แก่คนยากไร้ จะช่วยเสริมโชคลาภให้กับตัวของท่านได้ ข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้นพกเหรียญนำโชค หรือว่ากบคาบเหรียญไว้ที่หน้าโต๊ะทำงาน ข้อที่ 3 ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้าหรือว่าคนยากไร้ จะช่วยเสริมโชคลาภทางการเงินได้ ข้อที่ 4 ให้ตัวของท่านนั้นพกเหรียญจีนโบราณ หรือว่าวางต้นวาสนาไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อเสริมโชคลาภสำหรับดวงทางด้านความรักของชาวราศีธนูในเดือนนี้ เข้าใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้น จะช่วยให้ความรักนั้นราบรื่นขึ้นสำหรับคนที่มีคู่ ความรักของท่านจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 1 หากว่ามีปัญหาในความสัมพันธ์ จะสามารถปรับความเข้าใจและแก้ไขปัญหาได้ ข้อที่ 2 มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านกับคนรักนั้นจะวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น เรื่องบ้านหรือว่าการเงิน ข้อที่ 3 ความสัมพันธ์ของท่านนั้นจะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แต่ต้องเปิดใจพูดคุยกันให้มากขึ้น และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ การพูดจาที่ไม่คิดอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยใจโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ข้อที่ 2 ระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ข้อที่ 3 ระวังเรื่องความลับ เช่น การช่วยเหลือครอบครัวโดยที่ไม่บอกคู่รัก อาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้สำหรับคนที่โสด ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้พบรักใหม่ที่ดีกว่าเดิม ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้พบรักใหม่ที่ดีกว่าเดิม ข้อที่ 1 มีโอกาสได้พบกับคนที่มีอายุเยอะกว่า หรือเป็นคนในวงการเดียวกัน ข้อที่ 2 มีโอกาสเจอคนที่จริงจัง และมีความมั่นคงในชีวิต ข้อที่ 3 อาจพบกับคนที่ถูกใจในที่ทำงาน หรือว่าเขาร่วมกิจกรรมใหม่ๆ และนี่คือเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านความรัก ให้ตัวของท่านนั้นไหว้พระแม่อุมาเทวี พระศิวะ พระแม่ลักษมี หรือว่าพระตรีมูรติ
เพื่อขอพรทางด้านความรัก ข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้นพกหินโรสวอตเพื่อเสริมเสน่ห์และพลังแห่งความรัก สำหรับดวงทางด้านสุขภาพของชาวราศีธนูในเดือนนี้ สำหรับดวงทางด้านสุขภาพของชาวราศีธนูในเดือนนี้ ในเดือนนี้สุขภาพของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่มานานก็มีโอกาสหาย และทุเลาเบาบางลง สำหรับใครที่กำลังมีโรคประจำตัวอยู่ นับแต่นี้ไปจะเริ่มดีขึ้นมาก และสำหรับใครที่กำลังนอนโรงพยาบาลอยู่ ก็จะมีข่าวดีเข้ามาคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับสุขภาพของท่านในเดือนนี้ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ 1. ความเครียดและระบบย่อยอาหาร อาจมีอาการปวดท้อง ท้องอืด หรือว่าอาหารเป็นพิษ ข้อที่ 2 ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ และอาการออฟฟิศซินโดรม และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านสุขภาพของท่านในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือว่าถวายสังฆทานยาให้แก่ผู้ยากไร้สรุปภาพรวมดวงของชาวราศีธนูในเดือนนี้ ข้อที่ 1 ด้านการงานมีโอกาสดี แต่ต้องปรับตัวให้ไว ข้อที่ 2 ด้านการเงิน รายได้ดี แต่ต้องวางแผนใช้เงินให้รอบคอบ ข้อที่ 3 ด้านความรัก ต้องสื่อสารและเข้าใจกันให้มากขึ้น ข้อที่ 4 ด้านสุขภาพ ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและความเครียดจากงานสำหรับเคล็ดลับการแก้กรรมของท่านในช่วงนี้ ท่านที่เกิดในราศีธนู บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีธนูนั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิด และในคลิปนี้เองตัวของอาจารย์นั้น ได้รวบรวมเอาเคล็ดลับ หรือว่า วิธีการแก้กรรมเพื่อชำระล้างกรรมเก่าและเพื่อเปิดดวง หรือเราโหราศาสตร์ท่านเรียกว่า การเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้ว และได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวม เอา5เคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตาม5เคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะดวงตกดวงไม่ดี ดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี ภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟัง พร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่1คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือว่าเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือหมั่นมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะจน หรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่2คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีล5หรือศีล8ให้ตัวของท่านนั้นทำได้ในข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีล5ก็ศีล8ไม่ศีล8ก็ศีล5ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์ และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่3คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยะเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่าง เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมา หาตัวของท่าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 4 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่า 5 นาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษา เดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 5 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้า หรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่รักของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ชาวราศีธนูทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำตาม5ข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะมีกินมีใช้ไม่ขัดสน ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตาม5ข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยมั่งไม่เคยมี ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ ทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ การทำรายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ใช่เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์เป็นไปตามตำราทั้งหมด และนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สุดท้ายนี้ขออวยพร ให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน โอมสาธุ สาธุ สาธุ